โหน้ำมูกเต็มมือ แล้วพี่ทีเคาะประตูทำไมอ่ะ
หนูกลัวหนู
ให้เราเขาก็งง แล้วอยู่กันสองคนแล้วเคาะประตูเหมือนแบบเราก็นึกว่าเอ้าใครมาเคาะ หรือผมแนะนำถ้าให้ถามคุณแม่หรือน้องในไลฟ์สดเลยก็ได้ครับแม่นจ้ะ
คือหนูกลัวจิ้งจกหนูแบบไม่รู้ว่ามันอยู่หรือเปล่า
พี่ทีถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอลูก
แต่หนูกลัว
เออไม่ต้องกลัวไปก่อนล้างมือยังจ๊ะ
ล้างแล้วแต่หนูอยาก
แชทอย่างเดียวครับ ตื้อเก่ง โอ้คือสิได้ความคือต้องใส่ความพยายามสูงอยู่เด้ออ้ายเด้อ
มันหันมาพอดี
เราจะต้องอยู่ในกฎระเบียบ เราจะไม่แหกกฎช่องค่ะทุกคน <laughs> กฎระเบียบของช่องเราคือเราไม่ตอบ Messenger ตอบแชทก็คือช่องทางการติดต่อสื่อสารในที่บอกไปก็คือ1ไลฟ์สด2คอมเมนต์ใต้โพสต์ใต้คลิป ซ้ำนั่นจ้ะ2ช่องทาง <laughs> อ๋ออีกช่องทางหนึ่งในด้อมพูดคุยกันเองแบบสบายๆนั่นก็คือในด้อมจ้ะ มันก็คือจังเป็นบ้านมรกตเป็นแชทบ้านเขียวเนาะมันก็จะไปแบบมันก็ไปตอบไวจังซี่นะ พอถึงนะถ้ากับค่อนข้างที่จะตอบไว ชอบส่วนตัวสิครับ ส่วนตัวบ่ได้จ้า เราเฮ็ดช่องเราบ่ได้แบบนั่งคุยส่วนตัวเด้ ทำคลิปเขาจะรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ <laughs> แม่นอยู่จ้ะพี่คนเดินทาง ผมป .6 ครับจ้า
จ้า อืมอืม
ป.6 11อุ๊ยส่ำกัน ส่ำกันจ้ะส่ำพี่ที่ ติดตามเลยนะครับขอบคุณหลายเลยจ้า พี่ที่รัฐ ธีรัตน์ ไม่ที่นิ่งเพราะว่า ชื่อนี้เหมือนแบบเหมือนเคยมีในหัวแบบว่าอยู่ในบัญชีรายชื่อตอนสมัยที่พิธีที่ตั้งท้องพิธีนะ ที่ว่าท้องพิธีแหละ เออหนึ่งในรายชื่ออะไรประมาณนั้นเหมือนที่แบบเราคัดมาแบบ20ชื่ออะไรเงี้ยที่รัฐ เหมือนมีชื่อนี้มาอยู่เงี้ยแปลว่าอย่างวุฒิหลักจำว่าได้แต่ว่าจำได้ว่าที่รัฐเป็นชื่อสองพยางค์เข้ามา ไปก่อนนะครับฝันดีขอบคุณค่ะพี่ต้นกล้า พี่ต้นกล้าโอนแล้วก็ส่งสลิปเลยด้วยจ้ะ <laughs> พี่ต้นกล้าบอกว่าจะโอนให้พี่ที500อ่ะ <laughs> บอกกลางไลฟ์เลยอ่ะ <laughs> ลูกใช่ป.6แม่นจ้ะพี่ แมทไม่ค่อยดี อุ้ยเอาว่าสิมา30นาทีก็ไปหา10นาทีแล้วไปตัวพี่น้องเฮาก็แยกๆกันเนาะตัวเนี้ย5 ทุ่มเนอะมีพรุ่งนี้โอเค ชอบส่วนตัวโอเค ครับพี่ซอส เขาเมื่อเมืองครั้งแรกครับพี่แบงค์ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูสิขออนุญาตไปนอนแล้วเด้อวันนี้ เดี๋ยวจะอ่านก่อนผมหมายถึงผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์มานานแล้วอ๋อบ่จ้ะ ตอบดูบ่ได้เนาะอ้ายเนาะโดนล็อก ตอบดูบ่ได้โดนล็อก เมนดีเลย์ พี่โปรแค่บอกเมนดีเลย์ ผมเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกครับ อุ้ย
ขอนอนเนื้อครับ
ใช่ครับดิมาพี่ทีมาปิดไลฟ์เลย
ฝันดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ
เดี๋ยวขอตัดก่อน อย่าเร่งสิครับก็กำลังจะลงอยู่ ตัดไฮไลท์ก่อน ไปแล้วเด้อคุณบอก พี่อะตอมบอกน่ารักมากอ่ะโอเค พี่แบง ผมพี่สมมตินะครับยินดีที่ได้เจอคนเดินนะขอบคุณนะจ๊ะยินดีที่ได้รู้จักจ้ะพี่จ๋า เอ้ยเดี๋ยวสรุปมืออื่นพอกันทางไหนเนาะจ้ะ พี่ที่อยากให้แม่ไลฟ์สดทางไหนครับ
แล้วแต่เลยครับ
ฟ้าหรือดำ แต่ในนี้พี่เขาเหมือนบอกให้ไปดำนะ แต่ฟ้าก็ส่งดาวได้นะดำก็สติกเกอร์ <laughs> พี่ซอสไม่ทักส่วนตัวหน่อยครับ คนงามอะไรแล้วจ้ะพี่ลิ้วขอบคุณจ้ะตอบแชทได้แล้วครับ แม่นลูกชายจะคนเดียวจ้ะพี่โอเค มืออื่น เอายังไม่ได้สรุปเลยบ้านฟ้าหรือบ้านดำ พี่ที่อยากไปบ้านฟ้าหรือบ้านดำมือนะ แล้วปิดไลฟ์เลย พรุ่งนี้มืออื่นอ่ะพรุ่งนี้ไลฟ์บ้านฟ้าหรือบ้านดำ
เลือกเอาเลยหนูไม่เอาหนูไม่เลือก พี่หมามีเลือกเอาเลยหนูอันไหนก็ได้
อ่ะดำก็ได้ไม่ได้เป็นอะไร มือพ่อกันบ้านดำด้วยจ้ะ
หมามีอ่ะหนู